สวัสดีค่ะ ทับทิม อัญรินทร์ค่ะ
ชาวเน็ตตามเว็บต่างๆ อย่างพันทิปให้สมญานามให้เป็นเพชรเม็ดงามของช่อง รู้สึกยังไงกับคำนี้
เออ เป็นคำที่ดูหรูมากเลย <laughs> เป็นเพชรอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จริงๆต้อง ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ ที่ที่ตั้ง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นสมญานามให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็ไม่ไม่ต้องถึงขั้นแบบขนาดหรูหราขนาดนั้นก็ได้ อันนี้ฟังดูแล้วแบบว่าดูสูงมาก <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ที่เอ่อ ติดตามผลงานทับทิมแล้วก็ชื่นชอบชื่นชมในผลงานของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
เป็นนักแสดงที่มีความสามารถมาก พิสูจน์มาแล้วจากละครที่เล่นหลาย ๆ เรื่อง เรามีเคล็ดลับอะไรไหม
เคล็ดลับเล่นละครเหรอคะ จริงๆทับทิมทุกๆเรื่องนะคะทับทิมพยายามที่จะเข้าถึงบทบาทของตัวละครแต่ละตัวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อยู่แล้ว แล้วก็เอ่อ อีกอย่างหนึ่งคือเราพยายามที่จะ เปลี่ยน character ในแต่ละเรื่องอะค่ะ ให้มันไม่ซ้ำกัน พยายามให้ทำยังไงก็ได้ให้ดูเป็นตัวละครนั้นมากที่สุด ซึ่งทับทิมเชื่อว่า ตัวละครทุกตัว มันมีความต่างกันอยู่แล้ว ไม่มีตัวละครไหนที่จะเหมือนกัน มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ไม่มีมนุษย์คนไหนที่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงเหมือนกัน อย่างน้อยก็ต้องมีบางจุดที่แตกต่าง เราก็ต้องหาตรงนั้นละค่ะให้ได้ แล้วก็แสดงมันออกมา เครียดเหรอคะ เอ่อ ส่วนใหญ่จะเครียดเวลาเรื่องที่มันเป็นดราม่า ช่วงไหนที่มันดราม่าแล้วต้องแบบหนักๆ ร้องไห้หนักๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นน่ะก็จะเครียด แต่แต่เครียดในที่นี้คือเครียดกับเฉพาะบทช่วงนั้นนะคะ ที่มันค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรเรื่องอารมณ์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น มี อยู่ใน part ของทุกๆเรื่อง
ถ้าพูดถึงนักแสดงมากฝีมือตามโลกโซเชียลที่เห็น จะมีชื่อทับทิมเข้าชิงด้วยตลอดเลย รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะ ก็มันเป็นความรู้สึกของคนทำงานทุกคนอยู่แล้วเนาะ ที่ที่ถ้าสมมุติว่าผลงานตัวเองได้ได้อยู่ในที่ ชื่นชอบของคนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจแล้วในส่วนตัวทีมก็คิดว่าประสบความสำเร็จกับผลงานการแสดงของตัวเองในระดับหนึ่ง
เรื่องเรียน เอาเวลาไหนไปเรียน แบ่งเวลายังไง
เรื่องเรียนเหรอคะ <laughs> จริงๆต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะ มีผลกระทบเหมือนกันนะคะ ในช่วงแรกๆ อันนี้ต้องยอมรับว่าคนเราไม่สามารถที่จะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันให้ดีทั้งหมดได้ มันก็อาจจะต้องต้องมีผลกระทบบ้างละค่ะ อย่างช่วงแรกๆ อาจจะมีผลกระทบกับเรื่องผลการเรียนเรื่องเกรดต่างๆนะคะ ในช่วงปีแรกๆอะไรเงี้ย แต่พอทุกอย่างมันเริ่มโอเค เริ่มลงตัวเริ่มเข้าที่แล้ว เรารู้แล้วว่าจะจัดการยังไง มันก็สามารถคงได้อยู่ในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็พยายามที่จะ แบ่งเวลาให้มัน balance กันมากที่สุด แต่อันนี้พูดโดยตรงนะคะว่าทีมอาจจะจะแบ่งเวลาให้กับเรื่องงานอะ ใช้ระยะเวลาค่อนข้างเยอะกว่าเวลาเรียน เราก็เลยอาจจะใช้ระยะเวลาเรียนนานกว่าเพื่อนๆนิดนึงจากปกติ สี่ ปีอย่างเงี้ย เราล่าสุดที่เรียนมาของ เอ แบค ก็ทีมก็ใช้เวลา แปด ปีเต็ม เพราะว่าลงได้แบบทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลงได้แบบบางทีบางเทอมได้แค่ตัวเดียววิชาเดียว แต่เสียเวลาแบบไปเทอมนึงเลยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กะว่าถ้าถ้าเรียนจบปริญญาโทนะคะ ก็น่าจะใช้เวลาพักสักปีหนึ่งสักช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยคิดเรื่องเรียนต่ออีกที เพราะว่าอยากจะมาลุยเรื่องงานให้เต็มที่ด้วย
เรื่องกีฬาการเล่นไอซ์สเก็ตแข่งขันระดับเอเชียจนได้เหรียญทองกลับมาเยอะมาก เราฝึกฝนยังไง
ฝึกฝนก็มีโค้ชค่ะ แล้วเราก็อาศัยเวลาพยายามหาเวลาไปฝึกซ้อมให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ต้องแบ่งเวลาไปจากหลังจากเสร็จเรื่องเรียนแล้ว เสร็จเรื่องงานแล้ว แต่คาดว่าถ้าเรียนเสร็จ จบหมดทุกอย่างและจบปริญญาโทอ่ะเราก็ได้มีเวลาแบ่งให้เรื่องงานเต็มที่ แล้วก็ได้แบ่งมาให้กับการพัฒนาทักษะด้านไอซ์สเก็ตของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อมาจากความชอบของตัวเองในวัยเด็กที่ว่าเราชอบดู Disney on Ice ชอบดูโชว์ เห็นโชว์ แล้วก็แบบ เฮ้ยอยากอยากทำได้แบบเขาจังเลย ฝันว่าอยากจะมี โชว์หนึ่งเป็นของตัวเอง แล้วโชว์ให้คนดูเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือความฝันตั้งแต่วัยเด็ก แล้วเราก็มีโอกาสได้ได้เรียนขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ตอนเด็กๆมาประมาณแบบ สามเดือน แล้วก็หยุดไปเลยค่ะ ประมาณแบบสิบกว่าปี ถึงได้กลับมาเรียนต่ออีกรอบหนึ่ง ก็ประมาณเมื่อปลายปีที่แล้ว อันนี้คือเริ่มเรียนแบบจริงๆจังๆนะคะ ก็ซื้อรองเท้า หาโค้ช ฝึกสอนมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และกีฬาไอซ์สเก็ตจะฝึกฝนเอาตัวเองไประดับโลกเลยไหม ตั้งเป้าไว้อย่างไรบ้าง
ตั้งเป้าไว้เหรอคะ เอ่อ ถ้าพูดในเรื่องการแข่งขันก็จริงๆต้องดู อนาคตอีกทีว่าเป็นยังไงบ้าง แต่คิดว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะลงแข่งอีกค่ะ ตอนนี้ก็ตั้งใจที่จะฝึกฝนตัวเองต่อไปเรื่อยๆ เพราะเราก็เพิ่ง เพิ่งเรียนมาได้ประมาณปีเดียวเองเนาะ ก็อยากจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ อย่างล่าสุดก็เพิ่งไป สอบวัดระดับ ของเอ่อมาตรฐานอีกมาตรฐานหนึ่ง ซึ่งเป็นระดับแบบมืออาชีพที่เป็นมาตรฐานเดียวกันกับพวกแข่งโอลิมปิก แข่ง World Championship อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นก็เพิ่งไปสอบวัดระดับมา ตอนนี้ก็ ขึ้นมาถึงเลเวลสองแล้วค่ะ
เรื่องการแสดงคนที่ชื่นชอบผลงานเราก็มีโพสต์น้อยใจแทนเราบ้าง ว่าละครที่เล่นส่วนใหญ่จะไม่เปรี้ยงดันไม่สุด
อื ก็ จริงๆ ถ้าในในความรู้สึกของทับทิม ทับทิมก็พอใจนะคะ พอใจแล้วในความรู้สึกส่วนตัวที่ว่าเวลางานเราออกไปแล้วมีคนชื่นชมชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ทีมถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วในฐานะของคนทำงานคนหนึ่ง ส่วนในเรื่องเรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องด้วยองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างด้วยล่ะค่ะ
มีอะไรฝากถึงคนที่ติดตามเชียร์เรา หรือมีอะไรบอกพวกเขาไหม
ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่ คอยติดตามผลงานทับทิมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทับทิมมาตลอดนะคะ ยังไงทับทิมก็จะตั้งใจฝึกฝนตัวเองต่อไปเรื่อยๆในทุกๆด้านนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ทับทิมต่อไป แล้วก็ติดตามผลงานของทับทิมต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ